ว่าง
อยากให้ไม่ว่างไง
อ๋อว่างก่อนดีกว่า <laughs> ว่างก่อน
สะดวกว่างก่อนเหรอตอนเนี้ย
เหนื่อย ว่างสะดวกว่างสะดวกว่าง
มันยาวไหมเรื่องหัวใจ
ตั้งใจจะพักยาวไหม
ตอบไม่ได้นะเรื่องแบบนี้ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรวันข้างหน้าแต่ว่าณตอนนี้ก็คือพักยาวพักก่อนเพราะว่าเราเพิ่งได้ตัวเองกลับมาเพิ่งได้หัวใจตัวเองกลับบ้านมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะมันต้องใช้เวลาพักยาวนิดนึง
ถ้าถาม
รีวิวเหรอกินข้าวไม่ต้องแบ่งใคร <laughs> ก็ดีของสาวโสดอ่ะ จริงๆการเป็นโสดมันก็ไม่ได้แย่เนอะมันก็มีชีวิตที่อิสระมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เราทำได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอ่ะจริงๆเอาจริงๆแล้วพลอยว่าพลอยไม่เคยโสดนะ แต่ว่า พลอยลืมไปว่าพลอยมี relationship กับตัวเองนึกออกไหมคนเราทุกคนจะคิดว่าเอ้ยเราโสดโสดโสดอะไรเงี้ยเราไม่มีใครจริงๆแล้วไม่เรามีเราอยู่ทุกๆวันแต่เพียงแต่ว่าเราลืมเขาคนนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ก็มี relationship กับตัวเองดูแลตัวเองรักตัวเองทุกวันตื่นมาชี้กระจกมองตัวเองในกระจกอย่าทำอะไรพลาดอย่างนี้แกอะไรเงี้ยนึกออกปะคือเหมือนแบบเราอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยพลอยไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมอะไรเงี้ยพลอยก็อยากมีความสุขพลอยก็ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขอะไรเงี้ยความเศร้ามันก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยบางทีบางครั้งเราก็เป็นมนุษย์นะเนอะมันก็มีผ่านเข้ามาแบบ แวบๆให้เรารู้สึกหรืออะไรเงี้ยมีบ้างค่ะมีบ้างแต่พลอยแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการใครจริงๆมั่นใจมาก มั่นใจมากก็มีแบบมาเฉี่ยวมาชนมาจีบมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ธรรมดาแต่ว่าคือไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้อะไรเพื่อนๆก็บอกทุกคนว่า ยังไม่พร้อมมันต้องดูมันตอบไม่ได้ว่าเราจะแบบ ปิ๊งใครหรือเปล่าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมอะไรเงี้ยพลอยไม่สามารถกำหนดวันเดือนปีได้ค่ะแต่ณตอนนี้เวลานี้แล้วก็ ขออยู่แบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะสบายๆไม่คิดอะไรมากแล้วใช่ เอาตัวเองก่อนตอนนี้ความสุขของพลอยเป็นที่หนึ่งก่อนค่ะ